ณ ธุดงคสถานล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดงานบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2568 โดยคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้พร้อมกันที่ลานธรรม รัตนเจดีย์ เพื่อร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และเวียนประทักษิณรอบรัตนเจดีย์ 3 รอบ เพื่อบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นคณะสงฆ์ได้บูชาพระประธานด้วยพานรัตนบุปผา ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้บูชาพระรัตนตรัยด้วยดอกไม้และดวงประทีป พร้อมกันนี้ทุกท่านได้พร้อมกันที่ศาลาหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เพื่อร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นและนั่งสมาธิ ทำใจให้ผ่องใสระลึกถึงบุญที่ได้สั่งสมร่วมกันมาตลอดปีพุทธศักราช 2567 มาจนถึงวันสิ้นปีในวันนี้ จากนั้นคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้รับชมประมวลภาพทบทวนบุญที่ร่วมกันทำมาตลอดทั้งปีพุทธศักราช 2567 ผ่านภาพกิจกรรมทุกๆบุญตลอดปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย 108 ดวง จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้เจริญชัยมงคลคาถา และให้พรกับสาธุชนทุกท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคลที่ได้มาร่วมงานบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รับของที่ระลึกเป็นปฏิทินบุญประจำปี 2568 อีกด้วยค่ะ
ระโสยะถา